มีปัญหาเกี่ยวกับไมค์ไร้สายที่ F มาดูคลิปนี้ ทั้งที่ F มาราคาก็หลายตังค์อยู่ ปัญหาทั้งหมดนี้จะหมดไปเมื่อท่านดูคลิปนี้ให้จบ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลย ไปที่ตั้งค่านะครับ เปิดที่ตั้งค่าขึ้นมา เปิดมาแล้วจะมาเจอหน้านี้นะครับ เราเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป แล้วก็กดคำว่าตั้งค่าระบบครับ ตั้งค่าระบบนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้น จะเห็นคำว่าการเชื่อมต่อ OTG นะครับ เปิดให้เป็นสีเขียวนะครับ พอเปิดสีเขียวขึ้นมาแล้วเสียบตัวรับสัญญาณไปที่ช่องชาร์จแบต แล้วก็เปิดไมค์ให้เป็นสีเขียวนะครับ เพียงเท่านี้ไมค์ไร้สายที่เราซื้อมา F มาก็จะใช้งานได้แล้วครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดใจไลค์เม้นแชร์ ออกไปให้กับเพื่อนๆของเราได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ